สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่องไก่ Happy Home ค่ะ พาเพื่อนๆมาจัดสวนหน้าบ้านนะคะ วันนี้เราจะมา จัดสวนจาก ของเหลือใช้นะคะ อันนี้นะคะเป็น ทำเป็นกระถางทรงสูงนะคะ แบบประมาณนั้น นั่นนะเพื่อนๆมันเป็นหัวเสานะคะ หัวเสาที่เอาไว้สร้างบ้านนะคะ แล้วเราก็ตัดหัวออกมา มันก็จะเสมอพอดีกันหมด ทุก เขาเรียกว่าอะไร ทุกต้นนะคะ เสมอกันหมดเลย ทีนี้ไก่ก็เลย คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ เพราะว่ามันก็เหมือนกระถางทรงสูงเนาะ เป็นสี่เหลี่ยมที่คนกำลังนิยมใช้กันนะเพื่อนๆ ไก่ก็เลยเอามาจัดสวน หน้าบ้านนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะว่า มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายนะคะ คือปลูกต้นไม้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขานะ เราก็จะปลูก ไก่ก็จะปลูกต้นไม้ง่ายๆนะคะ เนี่ยที่เขา ดูแลตัวเองได้นะ ทนแดดทนฝนทน ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็ดิบๆเลยนะคะ ดิบๆเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ ทาสีพ่นสีอะไรแต่งเติมทั้งนั้นเลย เพราะว่าก็จะใช้งานดิบๆตัดมายังไงก็ใช้อย่างนั้นเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น คุณนายตื่นสาย อันเนี้ย ไก่ลงไว้ประมาณเดือนหนึ่งละ นี่นะคะ ก็จะห้อยระยะลงมาประมาณนี้ ก็มีความสวยงามดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไก่ไม่ค่อยได้ อยู่บ้านรดน้ำเนาะ มันก็เลยจะไม่เขียวชอุ่ม ประมาณนี้ เดี๋ยว ไก่จะไปดู พาไปดูอันที่ว่างนะคะ ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้เป็น อันที่เรา ยังไม่ได้ลงไว้ก็ใส่ดินนะคะ อันนี้เราใส่ดินเตรียมไว้นานแล้วนะเพื่อนๆใส่ไว้เป็นเดือนแล้วนะ เพราะว่าให้ ตัว กระถางเนี่ย เขา เหมือนกับคลายสารอะไรที่มันเป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่มันไม่ดีกับต้นไม้อะ ก็ อม ให้ดินเนี่ย เข้าไปอยู่ในเนี้ยพักฟื้นเนาะเขาเรียกพักฟื้น โอเค ต้นไม้จะได้ไม่เฉานะเพื่อนๆ เดี๋ยวไก่จะ อนุญาตวางกล้องแล้วก็ จะลง จะเอาต้นไม้ลงให้เพื่อนๆชมนะคะ ประมาณนี้ ต้นไม้ไก่ก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆก็จะ ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้คือเยอะ เยอะแล้วนะคะนี่ เยอะแล้ว แล้วก็ จะถอดกระถางนะเพื่อนๆถอดกระถางออกมาแล้วก็ใส่เลย เพราะว่า เราได้ปรุงดินเตรียมดินไว้รอนานแล้วนะคะ ก็เขี่ยๆให้เป็นหลุมหน่อยนะ <coughs> นี่นะคะเราก็ โบ๊ะลงไปเลย แล้วก็กดกดกด กดให้แน่นๆแค่นั้นพอ ค่ะกดให้แน่นๆเลย แล้วก็จัดทรงเขานะคะว่า จะให้เขาไปทางไหนอะไรยังไง ก็จัดทรง ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำมารดให้ ดินตรงนี้ เขายุบลงไปหน่อยนะคะแต่ตอนนี้มันมีความ เปียกอยู่เพราะว่าไก่เพิ่งรดน้ำต้นไม้ไปเนาะอันนี้เป็นเวลาตอนเช้า นี่นะคะประมาณนี้ เวลาเขา ห้อยระยะเขาก็จะห้อยห้อยห้อยลงมารอบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ยามว่างของ ไก่ค่ะไก่ Happy Home นะคะเพื่อนๆถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไก่ Happy Home นะคะ ทำกระถางจากสิ่งเหลือใช้นะจ๊ะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย